เนี่ย มันจะวิเลย มันเปรี้ยว ป้าอยู่เดิม
แซ่บบ่จ้า
ป้ากินดูสิ ว้า ป้าเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวอร่อยมากเลยอ่ะ
ดู น้ำอร่อยมากเลยอ่ะดู
เรียก FC กินด้วยสิ
พี่กินไหม
FC กินไหมคะ
สตรอเบอรี่หักไหม
เอากินโชว์กินโชว์กินโชว์
ต้องเอาเนื้อหักก่อน
ต้องเอาใบออกก่อน
ต้องใบออก จากใบให้เขาสวย
เออ FC น้ำ
หือเราจะกินนี้นะคะแล้วก็เกิดจากข้างนั้น น้องนอนดูนะคะห้าม เสียงดังนะคะ ห้ามเสียงดัง
เดี๋ยวน้องเกียวตื่นแล้ว
เสียงใคร
เสียงหมาหอน
หมาหอนเหรอ
ค่ะ
หมาหอนทำไมอ่ะ
หมาหอนเฉยๆลูก
หมาหอนไปไหนอ่ะ
หอนตรงนี้แหละ
หอนตรงไหน
ตรงนี้แหละค่ะ หน้าบ้านค่ะ เอาเรียก FC กินมันแซ่บไหม
เปรี้ยวมากเลย
มันเปรี้ยวเหรอ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เปรี้ยว ทุกคนคะเขาใส่น้ำตาลไว้อะ มันเปรี้ยวไว้เปรี้ยวเปรี้ยว ไปติดคอ
สตรอเบอรี่ แซ่บแซ่บบ่
เออโอ้โอ้โอ้ เออเออเกิดได้แล้ว เอาเร็วมาก
ป้าอิ่มแล้วค่ะ
ป้าป้าปาก
โอ้ย
อ้าปากกินกำ
แบบ กินยั่วๆเหรอ กินยั่วๆ FC สิ
เนื้อตัวให้ดู
กินยั่วๆให้ดูนี่
ไอ้นุ้ยอุ้ยไม่เอาซอสหรอกนะ ไม่เอารสซอสหรอก
ไม่เอาหรอกลูก
ป้าไม่ต้องเอาซอสเหรอ
ไม่เอาค่ะลูก
เดี๋ยวเปรี้ยวเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเปรี้ยวค่ะ
คะ เดี๋ยวให้ลุงนะ
ให้ลุงทำไมคะ
ว่า
ลุงไปกินนมเปรี้ยวมาแล้ว
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
เปรี้ยวแล้วให้ป้าเร็ว
ป้ากินไหม
หืม
ป้ากินไหมป้ากินอ่ะ ป้ากินไปเถอะ ป้าเปิดกิน
ป้าอิ่มแล้วลูกป้ากินมาแก้วมังกรเบิดหน่วยหนึ่ง
นี่ค่ะ
เอิ้น FC มากินนำกัน FC ค่ะ
กินกันเด้อ
แซ่บแซ่บตลก
โอ๊ย คอยดูทีวีดู คอยชูแล้ว
หืม
เขาชูแล้ว
ข่อยศูนย์แล้ว ศูนย์อิหยังอีก
ช่วยให้บ้าน
ศูนย์เท่นหยังค่ะ
ช่วยให้ บ้านป้าหุ่นกู
หืม
ป้าพุดกู
อิหยังก่อน
ป้าพุดกู
ไม่ใช่ค่ะ บ้านป้าค่ะ
บ้านพุดกู
เอาเต้น เสียงดังต่ำ ดังต่ำกะละวาดังต่ำ <laughs> ต่ำนอนลูกต่ำนอนเนี่ยลุงลุงลุง
มึงกินซะหน่อย
น้องนอนอยู่นะลูกนะ มาค่ะมากินโชว์เลยมากินโชว์ เร็วไม่ใช่ส่งแดงส่งแดงก็เสือเหลืองคือเข้ากันแท้ <laughs> หนูหนาวบ่ลูก หนาวอยู่บ่โอ้ย เออ FC มากินสตรอเบอรี่กันนะ FC ค่ะ มากินสตรอเบอรี่จ้า ของโปรดผู้ใดจ้า ไปทิชชู่มาลงไปเลย
อืม
เอาทิชชู่มาเร็ว
เหมือนน้ำลายเลย
พี่น้องเอ้ย ยังก่อน ข่อยสุดแล้ว แม่นอยู่ปะ
อ่า
เอาล่ะ FC ก่อนป้าสิไปแล้ว ก่อนนอนนะคะ เอานาริตะมาฝากค่ะ กินเก่งแต่แท้เลยหน่อยนะ
แล้วอะไรอ่ะ
เอาขึ้นไปเห็นบอกเป็นสตรอเบอรี่ลุงเพื่อจะข่อยเสียงไว้
คนถือมาให้ลูกเบิ่ง
ว่ามื้อเช้าได้สิให้กิน
มันหวานดีอยู่มันสั่นดี
คิดว่าแต่ว่าสตรอเบอรี่อยู่ญี่ปุ่นน้องแสบเนาะ
อืม เป็นเนื้อสีแสบเหมือนกันนะ
ป้าจะพาลิตาไปเที่ยวเหนือนะ
วันเกิดลุงลุงพาไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยวเขาคอ เขาคอ
ไม่ได้ ได้ลุงพาเราไปเก็บสตรอเบอรี่
เออเดี๋ยวลุงพาไปเก็บ
เก็บอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นา
อยู่ที่ไหน
ลุงพาไปเก็บลูก
หืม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 
ต้องเอา
หืม
ต้องเอาตะกร้ามา
เอาตะกร้ามาใส่เหรอ
ใช่
เก็บให้มันเยอะๆนะคะ
ก็กิน ปวดแขว
อืม
ไม่แสบมือ
อุ้ยมันถือป่าได้ลูก
มันไม่แสบมือ
มันถึงส่งปีไหมสิมีของพักบ่ล่ะ
มี จองไว้ตะเนาะ
ไปเที่ยวปีใหม่พุ่นเลย
อืม
ฉลองปีใหม่อยู่
อืม